Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
ก็เป็นอีซูซุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
รถกระบะยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกแบรนด์หนึ่งของเมืองไทยบ้านเรานะครับก็มีการปรับโฉมนะครับเรียกว่าเพิ่มรุ่นย่อย
ครับ ครับ อืมฮึ
ที่เขาเคยมีอยู่ก็คือเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาจาก
ครับ
อีซูซุเองเลยนะครับก็คือเจ้า
อืม
อีซูซุ X Series ครับเรียกว่ามาทางสายแนววัยรุ่นสร้างตัวนะครับเรียกว่าสวยเท่แล้วก็แต่งมาจากโรงงานครับถ้าใครชอบแนวนี้ก็น่าจะถูกใจนะครับ
อืม ครับตกแต่งมาเลยจากโรงงานใช่ไหมครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นรถที่แต่งมาจากโรงงานของอีซูซุก็จะเป็น X Series
ใช่ครับใช้ชื่อ X Series
อ่าฮะ ก็จะมีตัวถังหลายรูปแบบให้เลือก
ใช่ครับเขาจะมีด้วยกัน 4 รุ่นหลักๆนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่รุ่นตัวเริ่มต้นเนี่ยถ้าบ้านเราก็เรียกว่าตัวเตี้ย
อือฮึ
ที่เป็นไม่ยกสูงนะฮะเขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า Speed เป็นรุ่น 2 ประตู
อืม
ก็เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ
อือฮึ
รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่น 4 ประตู
อืม
ก็คือตัวเตี้ยเหมือนกันก็เป็นใช้ชื่อว่า Speed 4 ประตูเนี่ย
อือฮึ
ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็อีก 2 รุ่นข้างบนเนี่ยก็จะเป็น Highlander ก็คือยกสูง
อืม
ซึ่งจะเป็นทั้งแบบ 2 ประตูแล้วก็แบบ 4 ประตู
ครับ
โดยในรุ่น 4 ประตูตัวบนเนี่ยก็จะมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วยนะครับก็เรียกว่าสะดวกสบายซิ่งแล้วก็สะดวกด้วย
อืม อืม อ๋อแต่ถ้าเป็น cab นี่ไม่มีเกียร์ออโต้
ไม่มีในรุ่นนี้นะครับในรุ่น X Series ไม่มีใช่ครับก็คือเน้นสวยอย่างเดียว
ใน X Series ไม่มีแต่ถ้าเป็นรถรุ่นธรรมดาของเขาที่ขายในท้องตลาดมีให้เลือก
ใช่เขามีรู้สึกเขามีทุกรุ่นเลยนะเขามีตั้งแต่หัวเดี่ยวยันนู่นเลย
มีให้เลือก หัวเดียวเดี๋ยวนี้ก็มีออโต้เหรอคุณวิทิต
มีครับเดี๋ยวมีทุกแบรนด์แล้วเดี๋ยวนี้
ครับก็กลับมาที่ X Series นะคุณวิทิต
ครับผม
ก็เริ่มจากมีตั้งแต่ cab นะฮะมีสี่ประตู
ครับ
นะฮะมีตัวนั้นมีไหมตัวมิว X
ไม่ครับอันนี้เขาเป็นกระบะอย่างเดียวครับ
มิว X ไม่มีใช่ไหม อันนี้เฉพาะตัวปิกอัพ
ใช่เขาเปิดตัวมาเนี่ยก็คือเป็นตระกูล X Series ก็คือตระกูลกระบะทั้งแคบทั้ง4ประตู
ครับ อืม
แล้วก็ตัวเตี้ยตัวยกสูงครับผม
ครับไอ้ที่มันแตกต่างจากรุ่นธรรมดามันแตกต่างตรงไหนบ้างครับคุณวิทิต
รูปทรงนะก็ยังเป็นอีซูซุตัวที่เพิ่งปรับโฉมมานั่นแหละแล้วก็มีการมาแต่งเติมเช่นกระจังหน้า
อ่า ครับ อื
เนี่ยเขาจะเน้นเป็นออกเป็นแนวเสือเหมือนคล้ายๆเขี้ยว
ม อ่าอ่า
สีแดงๆเขาบอกว่ามันจะดูดุดันดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับจังหน้าเนี่ย
ครับ อืม อืม
แล้วก็มีการคาดสติกเกอร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาอยู่แล้วเรื่องของ X Series เนี่ยเขาจะคาดตรงกระโปรงหน้า
อืม
ยาวไปแล้วก็กระบะหลังด้วยครับที่มีการคาด
อืม เพราะไอ้คาดยาวล่ะ
ใช่คาดยาว
ฝาหน้าขึ้นหลังคาเลยนั่นนะ
ใช่เขาจะคาดเหมือนสไตล์รถทั่วไปที่เขาคาดแต่ของเขาจะมีตัว
อ่า
X อยู่ในสติกเกอร์ด้วยส่วนใหญ่ยี่ห้ออื่นเขาจะคาดเป็นสีอย่างเดียว
อ่า อ่าฮะ ครับครับ
สลับสีสลับลายแต่นี้เขาจะเป็นลายแล้วมีตัว X ด้วยครับผม
อืมแล้วก็มีกระจังหน้าที่เปลี่ยนไปนะมีคาดลาย
ครับ ครับ
กันชนนี่เปลี่ยนมีใส่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้ามาไหมคุณวิทิตผมดูเหมือนกับกันชนเขาจะมีคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์ต่อเข้ามานะ
ครับรู้สึกจะมีเหมือนกันมีนิดหน่อยเหมือนกันครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกหลักๆก็จะไปอยู่ข้างในรถแหละตอนนี้
อืม
ก็คือเปลี่ยนพวกโทนสี
ครับ
โดยทางตัว Speed Speed ที่เป็นตัว
อืมอืม
cab กับตัว4ประตูเนี่ยเขาบอกว่าจะเน้นความเป็นสีแดงมากเขาเรียกว่าเน้นความสปอร์ต
ครับ อื ม
เบาะเนี่ยเขาจะเล่นแถบสีแดง
อืมฮึ
แล้วก็มีปักตัว X ที่ตรงเบาะที่ฝั่งด้านซ้าย
ครับ
ของเบาะเขาบอกว่าเป็นฝั่งหัวใจนะครับคือหัวใจความคนรักความสปอร์ตประมาณนั้นนะครับ
อืม อืมฮึอืมฮึ
หัวหมอนก็จะมีการเล่นสีแดงอันนี้คือตัวเตี้ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ที่คอนโซลก็จะมีการเล่นแถบด้วย
อืม ครับ
ก็เน้นตกแต่งประมาณนี้
ใส่ trim สีแดง
ใช่ครับ
อะไรแซมแซมเข้าไปนะ
เป็น เบาะผ้าด้วยเป็นเบาะผ้าครับพวกที่จะเป็นเบาะผ้า
อืม เนี่ยสมัยเนี้ยผมว่านะคุณวิทิตเบาะหนังเนี่ยดูจะลดความนิยมลงไม่เหมือนสมัยก่อน
ใช่ครับ ผมว่าเป็นที่บ้านเมืองเราเนี่ยครับมันร้อน <laughs> ต่อให้เบาะดียังไง
โอ้โห
เวลาเราเอารถมา test นะพี่รถราคาหลายๆล้านเบาะดีไงมันก็ยังมีความร้อนกว่าเบาะผ้า
อืม อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เบาะผ้าหลายๆรุ่นก็ทำแบบคุณภาพดีมาก
อืมทรงสวยอะนะ
ใช่ครับเหมือนพวกเบาะซิ่งเบาะอะไรอ่ะผมว่าก็เป็นผ้าหมดนะ
อืม ใช่
พวกเบาะ bucket seat พวกนี้ก็นั่งสบายแล้วก็
หรือไม่ก็หนัง Alcantara อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับมันก็ไปออกไปแนวนั้น
นี่ผมเพิ่งสังเกตนะเบาะนั่งอีซูซุเนี่ยทรงเซิงเขาเดี๋ยวนี้แม่เหมือน bucket seat เลยนะ
ใช่ครับทรงสวยนะตั้งแต่เปลี่ยนรุ่น gen นี้มาเบาะเขาผมว่ามันกึ่ง
ครับ
bucket seat ไปแล้วแต่เขายังทำทรงให้มันเป็นแบบรถบ้านอยู่
อืม อืมอืมโอ้
บางทีบางคนพอเป็น bucket seat มากอาจจะนั่งบางคนเอานั่งไม่ชอบแบบโดน
ปีกสูงไม่ไหว
ใช่ครับเหมือนโดนมันโอบไว้บางคนเขาไม่ชอบคนตัวใหญ่เขาอาจจะชอบนั่งแบบที่มันโอบรับแบบบานๆแบบเหมือนนั่งโซฟาครับก็จะสบายกว่าก็ในรุ่นล่างเนี่ยรุ่นที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าแต่พอในรุ่นที่เป็น
ครับ อืม
X Series ที่เป็น Highlander เนี่ย
ครับ
ทั้ง2ประตูทั้ง4ประตูเนี่ย
อืม
การออกแบบเขาก็จะต่างไปอีกเบาะเขาจะเปลี่ยนเป็นการเดินได้แทนเขาจะไม่ได้เน้นสีมากมายเหมือนในนี้ละเหมือนแยกเขาเรียกว่าอะไรดีแยกกลุ่มผมว่าอันนั้นจะออกเป็นแนวหรูหราพรีเมียมสปอร์ตกว่าอะไรเงี้ยครับก็คือคนละแนวแต่ก็ยังเน้นโทนอย่างนี้เหมือนกัน
อืม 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 ไม่แรงมาก
ใช่ครับ
ไม่ได้หมายถึงความแรงเครื่องยนต์นะหมายถึงความแรงของการออกแบบอะไรเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นคือแยกกันชัดเลยว่า2อันเนี้ย ประมาณนี้ถ้าอันนั้นผมว่าคงแบบวัยอาจจะอีกวัยหนึ่งนะ
ผู้ใหญ่หน่อย
ผู้ใหญ่นิดนึง
อืม
ครับเพราะว่าถ้ามันเยอะไปบางทีเขาอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปลงเลือกดูนะครับ
ครับ อืมอืมก็น่าสนใจนะแล้วเครื่องยนต์มีอะไรบ้างครับคุณวิทิต
เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวยอดฮิตของเขาก็คือ 1.9 DDI Blue Power นะครับที่ให้แรงม้าอยู่ที่
ครับ
150 แรงม้ากับ
อืม
3,600 รอบครับก็อย่างที่รู้ๆกันแหละครับว่าเครื่อง
ครับ
Isuzu เป็นเครื่องที่ฮอตฮิตมาก
อืม
ที่ได้รับความนิยมเพราะว่ามันเป็นปรับแต่งง่าย
อืม
แล้วก็ทำแล้วแรงด้วย
เนี่ยบนถนนเนี่ยนะผมให้ 95% นะคุณวิทิตรถกระบะแต่งนะอีซูซุทั้งนั้น
ใช่ครับผมเคยไปแอบถามคนที่เขาเล่นๆหรือร้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆมันแต่งได้หมดแหละครับคนแต่งรถอะแต่ว่า
อืม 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 ได้ทุกยี่ห้อแหละ <laughs> เออ
ในเมื่อคุณมีงบเท่านี้ คุณมีงบก้อนเท่ากันอะคุณสามารถทำให้แรงอะก้อนเท่านี้มาทำกับอีซูแรงกว่า
อืม อืม อืม
แรงง่ายกว่า
เงินเท่ากันแต่ว่าได้แรงมากกว่า
ใช่ครับ ได้แรงมากกว่าแล้วก็พอทำไปทำมามันกลายเป็นพิมพ์นิยมไปแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าทรงเขาผมว่าค่อนข้างออกแบบมาถูกจริตคนไทยกับวัยรุ่นไทยกับคนใช้รถไทยคือเขาอาจจะไม่ได้โฉบเฉี่ยวหรืออาจจะเป็นแนวการออกแบบอะไรมากมายแต่ผมว่าถูกกับตลาดบ้านเราอ่ะ
อืม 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 มันโดน
ยืนต้นมาเกือบตลอดเลย
อืม ครับนั่นก็เป็นรถยนต์หนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อนะครับเอ๊ะจะเรียกว่าหนึ่งรุ่นก็ไม่ได้ดิเพราะเขามีให้เยอะมาก
ใช่ถึงเขาจะมีแต่กระบะแต่เขามีซอยเยอะนะ
เออ
อันนี้ก็คือเป็นรุ่นใหม่แล้วกันที่เขาเปิดมา
อ่าใช่
ที่ได้รับการตกแต่งเรียกว่าแตกต่างจากตัวเดิมเขาขับมานี่รู้แหละว่าคันนี้
อืม
X Series
ครับก็เป็นของทาง Isuzu นะครับใน Isuzu D-Max ซึ่งทำเป็น X Series รุ่นใหม่ออกมานะฮะน่าจะที่เป็น
ครับผม
X Series รุ่นใหม่เนี่ยเพราะว่ามีการปรับโฉมในรุ่นธรรมดา
ใช่ครับ
ใช่ไหมพอปรับโฉมใหม่ X Series ก็ต้องเปลี่ยนตามแล้วราคาเป็นไงบ้างครับคุณวิทิต
ใช่ครับ ราคาก็ปรับเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับไม่เยอะถือว่าไม่เยอะแล้วกันเพราะว่าเขาก็ให้อุปกรณ์หลายอย่างมานะครับอย่างถ้าเรามองคนทำรถถ้าสมมติเราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์แต่งมาแต่งรถ
ครับ อืม อืม
ไปทำกระจังไปทำนู่นนี่มาผมว่าบวกไปบวกมาจะเกินอันนี้คือในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะบวกประมาณ10,000
อืม
กว่าบาท
อืมทำเองไม่ได้
จนถึง 20,000 กว่าบาทซึ่งมันมีรายละเอียดย่อยๆเช่นบางทีเป็นสีธรรมดาสีขาวมุกนี่กลายเป็นแพงแล้วเดี๋ยวนี้รถยนต์สมัยนี้เพราะว่าจะต้องเพิ่มเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็จะต้องบวกเงินเพิ่มขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ก็ราคาเริ่มต้นเขาเนี่ยจะอยู่ที่สีขาวตัว Speed อยู่ที่ 748,000 บาทนะครับ ก็ไล่กันขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้า
อืม
metallic ก็เพิ่มค่าสีไปอีก
ครับอืมอืม
นะครับ แล้วก็ในรุ่นที่เป็น X Series Highlander 4 ประตูนะครับเขาจะมีเลือก 2 ตัวอย่างที่บอกไปแล้วคือเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่
อืม
1,017,000 บาทนะครับในรุ่นที่เป็นสี
อืมอืม
metallic ธรรมดาแต่ถ้าพอเป็นสีขาวรู้ๆกันอยู่สมัยนี้สีขาวเพิ่มเยอะกว่าสีธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
ครับเขาก็มีเกียร์ธรรมดาด้วยถ้าใครชอบแบบเกียร์ธรรมดา
อืม
ก็ราคาเริ่มต้นที่ 982,000 บาทนะครับ
อืม และนั่นก็คือเรื่องของทาง Isuzu นะครับที่ได้มีการเปิดตัว X Series รุ่นใหม่ไป
Safe, safe drive. Safe, safe drive.